ครั้งแรกเราก็มี ความคิดเห็นคือไปเห็นทาง คนคนเข้าคนแก่ของบ้านของเราเนี่ยเนาะเราก็ไปเห็นเออเขาเขาเป็นคนแก่เขาก็ทำไม้กวาดแล้วก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเขาไปอยู่บ้านเขาก็พออยู่ได้กินได้ใช้อย่างเงี้ยเนาะ แล้วทีนี้เราก็เลยสนใจเราก็อยากทำเพราะว่าเราก็แก่ขึ้นทุกวัน ลูกหลานเราก็มีเราก็อยู่บ้านเนาะแล้วก็เออก็ไปหัดกับเขาก็มาทำเป็นเพราะเล็กๆน้อยๆไปแบ่งปันเอาดอกหญ้าเขามาทำอะค่ะ เราคิดว่าเรามีเงินน้อยเราซื้อซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปแล้วแต่ตรงนี้เขาจะมีดอกหญ้าเนี่ยเราจะซื้อปีนึงเราจะซื้อครั้งเดียวทีนี้เราซื้อมาไม่มากเราก็ทำไม่ถึงปีไม่คุ้มปีไม่ถึงหกเดือนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ แล้วก็พอดี ที่มีข่าวว่ามีเงินตัวนี้ดอกถูกหน่อยนึงเออเราเราชวนกันชวนกลุ่มเราเนาะเราไปกู้เงินตัวนี้เรามาซื้อสักหน่อยเถอะเราจะได้มีดอกไว้ทำถึงหกเดือนแล้วก็พอ พออันนั้นมาเราก็เอา เงินตัวนี้กินใช้ไปตามปกติเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเราไปตามปกติเนี่ยค่ะ แล้วก็พอได้ขึ้นมาค่ะ พอได้เงินมาเราก็มาสั่งซื้อดอกไม้กวาดปีนึงเราซื้อได้ครั้งเดียวเนาะครั้งเดียวแล้วก็ซื้อได้มาคุ้มปีแล้วก็มาแบ่งแยกกันทำบ้านใครบ้านมันคือทำบ้านเดียวมันทำไม่ได้เนาะ ต่างคนต่างทำมาหากินแล้วทีนี้ก็เลย ทำมาแล้วทีนี้ก็แต่อันขายกินก็กินอันเก็บไปก็เก็บเด้อเอาไว้มาใช้หนี้กองทุนของเราเดี๋ยวมันจะไม่มีเงินเก็บใช้หนี้ ก็มีคนมาดูงานมั่งมาศึกษามั่งเราก็แบ่งปันความรู้ให้เขาไปคือว่าอันตรงนั้นนะตรงนี้นะดอกอย่างนั้นด้ามอย่างนี้มาอย่างนั้นอย่างเงี้ยค่ะ เขามาดูไปเขาก็ เขาก็ไปทำบ้านเขาก็ทำได้เหมือนกันค่ะเราก็ได้ไปสอนการทำการอะไรให้เขาเหมือนกันค่ะ เขาก็มาหัดกับบ้านเราก็มี ดีตรงที่ว่าเรามีเงินก้อนนี้ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็มีความสามารถ ซื้อทั้งดอกทั้งด้ามทั้งปอทั้งวันนี้ทำอะไรมาซื้อมาเป็น เป็นกลุ่มเอามาครั้งแรกมันซื้อมาเป็นก้อนเลยค่ะแล้วเราก็มาแบ่งกันคนนี้เอาไปเท่านี้นะคนนี้เอาไปเท่านี้นะอย่างเงี้ยค่ะเราก็ได้คุ้มปีเลยค่ะแล้วทีนี้ก็เลยเราก็เลยมีเงินเพิ่มเติมขึ้นมาพอได้ จับจ่ายใช้สอยกันสบายขึ้นหน่อยนึงค่ะ
จริงๆแล้วในส่วนพระมชนนะคะมีเจ้าหน้าที่และเรื่องรับผิดชอบของกลุ่มนี้อยู่นะคะเราลงมาติดตามและเป็นพี่เลี้ยงด้วยด้วยด้วยความเห็นเล็งเห็นศักยภาพของเขาว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีศักยภาพที่ดีมีความรักความสามัคคีและเป็นกลุ่มที่ทำอย่างจริงจังนะคะและเป็นกลุ่มที่คิดว่าสามารถจะต่อยอดขยายไปที่บ้านอื่นได้ตอนนี้มีเครือข่ายหลายหมู่ที่มาเป็นส่วนร่วมและทำต่อจากกลุ่มนี้ไปหลายๆหมู่ในตำบลนี้แล้วก็ในส่วนหนึ่งนะคะก็เป็นตำบลอื่นในอำเภอหนองไผ่
คือเราก็ไปตลาดแล้วก็แจกเบอร์โทรตามหน่วยงานหลายๆอย่างแล้วก็มีเบอร์โทรถ้าใครสนใจเขาก็โทรมาเราก็ทำทำอันนี้ไปส่งเขาส่งตรงไหนราคาขายเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ ส่งตามร้านค้าก็ส่งส่งตาม ชุมชนอื่นๆเขาส่งค่ะเอาไปเล่ขายก็มีแล้วแต่เรา ประมาณกลุ่มเราเนี่ยจะสะดวกไปตรงไหนมั่งอะค่ะ
ที่มองเห็นศักยภาพของกลุ่มนี้คือเรื่องของบุคคลก่อนค่ะโดยเฉพาะประธานค่ะประธานกลุ่มมีมีความรับผิดชอบมีความเสียสละนะคะซึ่งทำงานในส่วนอื่นๆด้วยศักยภาพนะคะในในเรื่องอื่นๆก็คืออให้ให้มีส่วนร่วมโดยเฉพาะครอบครัวเขาเลยแล้วก็อีก สี่ห้า คนที่ที่เป็นกลุ่มของเขาที่กู้เงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีด้วยเวลามีงานของชุมชนไม่ว่าจะเป็นงานโรงเรียนงานวัดหรือว่าแม้กระทั่งหมู่บ้านในกิจกรรมจิตอาสา ท่านก็จะนำกลุ่มนี้แหละค่ะไปช่วย